สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเมนูพิเศษนะคะ ลูกค้าอยากทานเนาะ ลูกค้าอยากทานนะคะอะโวคาโดน้ำช่อดอกมะพร้าวนะคะอะโวคาโดน้ำช่อดอกมะพร้าวนะคะ ปกติมันไม่ได้เป็นเมนูของแม่ค้านะแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากทานเราก็สามารถปั่นให้ลูกค้าได้นะคะ ก็คือเราใช้อะโวคาโด1ขีดนะคะ วันนี้เป็นของ1034นะคะ1ขีดนะคะ ถ้าใครอยากได้เข้มข้นนะคะ สามารถเพิ่มเนื้ออะโวคาโดได้นะคะ สามารถเพิ่มเนื้ออะโวคาโดได้นะคะ แล้วก็น้ำช่อดอกมะพร้าวนะคะ วันนี้แม่ค้าใช้ 180 ml นะคะ 180 ml นะคะ น้ำช่อดอกมะพร้าวนะคะ ลูกค้าอยากได้กลิ่นน้ำช่อดอกมะพร้าวค่ะ ก็เลยใส่เยอะนิดนึงนะ น้ำช่อดอกมะพร้าวหอมนะคะ เขาจะหอมนะคะ หวานนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ แต่ไม่หวานเท่าน้ำเชื่อมนะคะ แต่ไม่หวานเท่าน้ำเชื่อมนะคะ ตัวนี้หวานก็จริงนะ แต่ว่าแคลอรี่เขาต่ำนะคะ เขาเลยจัดเป็นน้ำเพื่อสุขภาพนะคะ แล้วก็นมข้นหวานคาร์เนชั่นค่ะ 30 ml ค่ะ นมข้นหวานคาร์เนชั่น 30 ml นะคะ นมจืดคาร์เนชั่นค่ะ นมจืดคาร์เนชั่น 40 ml นะคะ นมจืดคาร์เนชั่น 40 ml นะคะ เกลือนะคะ เกลือปลายช้อนค่ะ เกลือปลายช้อนนะคะ แล้วก็น้ำแข็งหลอดเล็กนะคะ น้ำแข็งหลอดเล็ก 1 แก้ว 22 ออนซ์นะคะ ถ้าใครเน้นเป็นน้ำเพื่อสุขภาพนะคะ ถ้าใครเน้นเป็นน้ำเพื่อสุขภาพนะคะ ให้ใส่นมตราหมีหรือว่านมสดนะคะ แทนนมคาร์เนชั่นได้เลยนะคะ แล้วก็ตัดเกลือออกไปเลยนะคะ ก็จะได้เป็นเมนูเพื่อสุขภาพแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าใครกลัวเหลวนะคะ สามารถลดน้ำช่อดอกมะพร้าวได้นะคะ ลดมาเหลือแค่ 120 ml ก็พอนะคะ 120 ml ก็พอนะคะ แต่อันนี้ลูกค้าเขาอยากได้กลิ่นของน้ำช่อดอกมะพร้าวชัดๆนะคะ แม่ค้าก็เลยใส่ไป 180 ml นะคะ คือเราทำตามสั่งของลูกค้านะคะ ปั่นให้ละเอียดแล้วก็เทใส่แก้วได้เลยนะคะ ส่วนน้ำช่อดอกมะพร้าวที่เหลือนะคะ แม่ค้าก็คืนให้ลูกค้าไปนะคะ น้ำช่อดอกมะพร้าวนะคะ ที่ร้านขายอยู่ 65 บาทนะคะ ที่ร้านขายอยู่ 65 บาทนะคะ 1 ขวดนะ แต่ว่าที่บริษัทขาย 68 บาทนะคะ เรียบร้อยค่ะ น้ำช่อดอกมะพร้าวอะโวคาโด